ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skill Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับลูกแพร วรรณวิสา วิโรจน์เฉลิม Personality Development and Communication Trainer ผู้ช่วยในการพัฒนาศักยภาพด้านบุคลิกภาพและการสื่อสารรายบุคคลค่ะ ในปัจจุบันเราอยู่ในยุคของโลกดิจิทัล และสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เราต้องเผชิญกับข้อมูลจำนวนมากในชีวิตประจำวัน และทุกสิ่งอย่างก็ล้วนเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต พฤติกรรมต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงให้ทันโลก ทันสมัย ทันเหตุการณ์ รวมไปถึงวิธีการสื่อสาร การสื่อสารจึงต้องกระฉับกระเฉง ตรงใจ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง การเล่าเรื่องแบบ Micro Story จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะ ที่ทำให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง และตอบสนองต่อพฤติกรรมการรับข้อมูลที่เปลี่ยนไปในโลกที่เน้นความรวดเร็ว เทคนิคการเล่าเรื่องแบบ Micro Stories เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างความต้องการสื่อสารที่รวดเร็วของยุคดิจิทัล กับการเล่าเรื่องแบบดั้งเดิม หรือว่า Storytelling นั่นเองค่ะ ที่เน้นความลึกซึ้งและสร้างอารมณ์ร่วมของผู้ฟัง เทคนิคนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่เวลามีค่า การใช้เรื่องราวสั้นๆที่กระชับแต่ทรงพลังทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง และสร้างความประทับใจ รวมไปถึงส่งสารได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกบริบทค่ะ นอกจากนั้นค่ะ เทคนิคการเล่าเรื่องแบบ Micro Stories ได้รับการพัฒนาจากแนวคิดและงานวิจัยต่างๆ เช่น แนวคิดจากงานวิจัยด้านการสื่อสารองค์กรและธุรกิจ มักเน้นความกระชับ เพราะเวลาของผู้ฟังมีจำกัดค่ะ Micro Story ได้รับการพัฒนาจากความต้องการนี้ โดยเฉพาะในบริบทของการนำเสนอไอเดีย การสร้างแรงบันดาลใจ รวมไปถึงการขายสินค้าเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างที่เรารู้จักกัน Elevator Pitch แนวคิดที่เน้นการสื่อสารไอเดียในระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาที รวมไปถึง Agile Communication การสื่อสารแบบรวดเร็วและยืดหยุ่นภายในทีม ของการทำงานในรูปแบบ Agile และยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมสมองของมนุษย์ระบุว่า สมองของเราค่ะสามารถโฟกัสกับข้อมูลใหม่ๆ ได้ในช่วงเวลาเพียงแค่ แปดถึงสิบ นาทีเท่านั้นในการพูดครั้งเดียว และงานวิจัย The Serial Position Effect ทฤษฎีที่ระบุว่าผู้คนมักจดจำข้อมูลช่วงต้น และช่วงท้ายของการสื่อสารได้ดีที่สุด ดังนั้นค่ะ Micro-story จึงถูกพัฒนาเพื่อให้เหมาะกับระยะเวลาการรับข้อมูลของผู้ฟัง และเหมาะกับการเล่าจุดสำคัญที่กระชับในระยะเวลาสั้นๆ เรามาดูกันนะคะว่าเทคนิคการเล่าเรื่องแบบ Micro-story มีลักษณะอย่างไรบ้าง หนึ่ง ค่ะ เริ่มต้นด้วยประเด็นที่ชัดเจนดึงดูดความสนใจได้ทันที เปิดเรื่องด้วยฮุกที่กระตุ้นความอยากรู้ ใช้ประโยคที่ชัดเจน หรือเหตุการณ์ที่ดึงดูดเพื่อเปิดเรื่อง เช่น คำถามที่ชวนคิด ข้อความแปลกใหม่ หรือสถานการณ์ที่คนคาดไม่ถึง ทำให้ผู้ฟังสนใจตั้งแต่ช่วงแรกและอยากฟังต่อจนจบ ตัวอย่างเช่นค่ะ คุณเคยรู้สึกว่าไม่มีใครอยากฟังความคิดเห็นของคุณไหมคะ ครั้งหนึ่งฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ แต่มันทำให้ฉันเรียนรู้วิธีพูดที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดฟัง สอง ใช้โครงสร้างที่กระชับ ตั้งแต่ต้น เนื้อหา และจบ ใช้โครงสร้างที่เรียบง่าย และหลีกเลี่ยงการใช้คำที่ยาวหรือซับซ้อน เน้นคำที่ง่ายและตรงประเด็น เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อหาได้ทันทีค่ะ โดยเริ่มต้นจากการกำหนดเหตุการณ์ เปิดเรื่องด้วยสถานการณ์ที่ดึงดูดความสนใจ จากนั้นเข้าสู่ใจความสำคัญ ด้วยการแสดงถึงปัญหา อุปสรรค หรือความท้าทาย และปิดท้ายด้วยผลลัพธ์ หรือบทเรียนที่ได้รับ หรือข้อคิดที่น่าจดจำค่ะ โครงสร้างนี้จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจได้ทันทีและไม่สับสน ตัวอย่างนะคะ ตอนที่เราตั้งเป้าหมายยอดขายครั้งแรก เราคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย แต่เมื่อทีมเรารวมพลังกัน เราทำยอดขายได้เกินเป้าหมายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ทำให้ฉันมั่นใจว่าการทำงานเป็นทีม คือพลังที่สำคัญที่สุด ข้อที่สามค่ะ เชื่อมโยงกับกลุ่มเป้าหมาย Micro-story ต้องเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ หรือปัญหาของผู้ฟัง มันถึงจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวเอง เราควรที่จะเลือกเรื่องที่จะสะท้อนความสนใจ และความต้องการหรือค่านิยมของผู้ฟัง สี่ กระตุ้นอารมณ์ Micro-story มักสร้างความรู้สึกร่วม เช่น ความตื่นเต้น แรงบันดาลใจ หรือความเห็นใจ การเชื่อมโยงกับอารมณ์ช่วยให้เรื่องเล่านั้นทรงพลังและจดจำได้ง่ายขึ้นค่ะ และข้อที่ ห้า มีข้อความหรือบทเรียนที่ชัดเจน ทุก Micro-story ควรมีสาระสำคัญหรือ Key Message ที่ต้องการสื่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อคิด แรงบันดาลใจ หรือข้อมูลสำคัญ จุดเด่นคือการจบเรื่องด้วยบทเรียนที่น่าจดจำค่ะ ในส่วนของการฝึกการเล่าเรื่องแบบ Micro-story ค่ะ เราต้องอาศัยการฝึกทักษะในการเลือกประเด็นสำคัญ และเรียบเรียงคำพูดให้กระชับตรงประเด็น ซึ่งทุกคนสามารถฝึกได้ด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราควรที่จะเลือกประสบการณ์หรือเหตุการณ์ที่สั้นและมีข้อคิด เริ่มจากเลือกเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน หรือประสบการณ์ที่มีความหมายกับตัวเรา เรื่องนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเลยนะคะ แต่อย่างน้อยค่ะ ควรที่จะต้องมีข้อคิดหรือบทเรียนสำคัญค่ะ เช่น การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเล็กๆน้อยๆ แล้วได้รับคำขอบคุณกลับมา สามารถเปลี่ยนเป็น Micro-story เพื่อสื่อถึงความสำคัญของน้ำใจได้ เห็นไหมคะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็สามารถสร้างเรื่องราวเป็น Micro-story ได้แล้ว สอง ค่ะ กำหนดจุดเริ่มต้น เนื้อหาส่วนกลางและจบอย่างชัดเจน เราควรที่จะเขียนโครงร่างคร่าวๆของเรื่องนะคะ โดยเน้นที่การเปิดเรื่องให้น่าดึงดูด เข้าใจง่าย และจบด้วยข้อคิด ผลลัพธ์หรือบทสรุปที่เกิดขึ้น โครงสร้างที่กระชับนี้ค่ะจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่าเรื่องไม่ยืดเยื้อและสามารถฝึกให้ใช้คำที่ตรงประเด็นได้มากขึ้น สาม ค่ะ ฝึกเล่าใน หนึ่งถึงสอง ประโยคก่อนค่ะ เราควรที่จะลองฝึกเล่าเรื่องใน หนึ่งถึงสอง ประโยคสั้นๆนะคะ เพื่อฝึกให้สามารถสื่อสารเนื้อหาหลักได้โดยไม่ต้องอธิบายเป็นประโยคยาวมากๆ เช่น หากมีเรื่องเกี่ยวกับการก้าวข้ามความกลัว สามารถสรุปได้ว่า วันนั้นค่ะ ฉันกลัวมาก แต่เพราะเลือกที่จะลงมือทำค่ะ ฉันเลยค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเอง แค่นี้ค่ะ หนึ่งถึงสอง ประโยคสั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะ สี่ ฝึกการใช้คำที่ทรงพลัง ลองหาคำที่สื่อถึงอารมณ์แล้วก็ให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างเช่น ท้อแท้ แทนคำว่า เสียใจ หรือ ตื่นเต้น แทนคำว่า รู้สึกดี เพื่อให้เรื่องราวกระชับและทรงพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ การเลือกคำที่ชัดเจนจะช่วยเพิ่มพลังในการเล่าเรื่องและทำให้ผู้ฟังนั้นเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้นนะคะ ทริคที่ห้าค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีในการเล่าเรื่อง เพื่อเป็นการฝึกเล่าเรื่องที่กระชับและดึงดูด ลองตั้งเวลาให้กับตัวเองในการซ้อมและก็เล่าเรื่องในกรอบเวลานะคะ เพื่อช่วยให้เรานั้นคุ้นเคยได้มากขึ้น ลองคิดถึงเนื้อหาที่สำคัญเท่านั้นค่ะ แล้วก็พยายามไม่ต้องลงรายละเอียดที่ไม่จำเป็นจนเกินไปนะคะ หก ค่ะ เน้นความรู้สึกและประสบการณ์ค่ะ Micro-story ที่ดีมักจะสะท้อนความรู้สึกของผู้เล่า เช่น การแสดงความรู้สึกในขณะนั้น หรือสิ่งที่คิด ทำให้เรื่องนั้นดูจริง และก็ใกล้ชิดกับผู้ฟังนะคะ ลองฝึกเขียนบันทึกประสบการณ์รายวันก็ได้ค่ะ โดยสรุปเป็นประโยคสั้นๆ พร้อมกับบรรยายความรู้สึกที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ทำให้การเล่าเรื่องของเรานั้นน่าสนใจและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ เจ็ด ค่ะ ฝึกบ่อยๆ และบันทึกวิดีโอในการเล่าเรื่อง การบันทึกวิดีโอค่ะจะช่วยทำให้เรานั้นสามารถเห็นท่าทางและน้ำเสียงในการเล่า ลองอัดวิดีโอสั้นๆ และกลับมาดูเพื่อตรวจสอบความชัดเจน กระชับและพลังในการสื่อสารดูนะคะ อาจจะลองฝึกเล่าให้เพื่อน หรือคนสนิทฟัง แล้วก็อาจจะสอบถาม feedback หรือความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงเรื่องเล่าให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แปด ค่ะ สร้างคอลเลกชัน Micro Story การจดบันทึกเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่สามารถนำไปใช้ได้ เช่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน ประสบการณ์ส่วนตัว หรือคำแนะนำสั้นๆจากผู้อื่น ก็สามารถนำมาเป็น คอลเลกชัน Micro Story ของเราได้นะคะ เมื่อเรามี Micro Story สะสมไว้หลายๆเรื่องหลายๆเหตุการณ์ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะหยิบ สามารถที่จะเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายค่ะ ถึงแม้ว่าโลกของเราจะหมุนเร็วขนาดไหน พฤติกรรมของเราจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ แต่การสื่อสารยังคงสำคัญมากๆ เราควรหาเทคนิควิธีการที่ช่วยเสริมให้การสื่อสารของเรานั้นมีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์นะคะ ซึ่งเทคนิคการเล่าเรื่องแบบ Micro Story ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจ หากคุณฝึกฝนเป็นประจำ จะช่วยให้คุณนั้นเล่าเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ดึงดูดความสนใจได้เร็ว สร้างความเชื่อมโยงได้ไว และจดจำได้ง่าย นี่คือการเล่าแบบ Micro Story ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะของเราเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากค่ะ ที่ช่วย upskill ตัวเราได้อย่างแท้จริง แล้วพบกับ Soft Skill Whisperer ตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ